นายมวิทยาคารงาม
กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงเรียนนายมวิทยาคาร มีห้องปฏิบัติการในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนหนึ่งห้องเรียน ใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึง สาม ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แบ่งเป็นสามห้องดังนี้ หนึ่ง ห้องปฏิบัติการเคมี สอง ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ และ สาม ห้องปฏิบัติการชีววิทยา โดยทั้งสามห้องใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก
เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม เป็นผู้นำสังคมพัฒนา คบเพลิงบนฐานดอกบัวเชิดชูตรา ทองธาราคู่อาณาอ่างยอดห้วยขาม นายมวิทยาคารเรายิ่งใหญ่ เหนือสิ่งใดคือผลงานเรื่องลือนาม แหล่งคนดีมีคนเก่งคู่เขตคาม ระบือนามเป็นเมืองปราดอำนาจเจริญ นายมวิทยาคารงามสง่า แหล่งศึกษาวิทยามหาศาล สถาบันเด่น ร่มเย็นตระการ ปณิธานอุดมการณ์เรามั่ คง ม่วงขาวเพลิดพราวเรื่องรองผ่อง ดังโซ่ทองคล้องใจยังยืนยง เกียรติศักดิ์ศรีน้องพี่ทรนง เทิดดำรงชาติศาสตร์กษัตรา เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม เป็นผู้นำสังคมพัฒนา คบเพลิงบนฐานดอกบัวเชิดชูตรา ทองธาราคู่อาณาอ้างยอดห้วยคาม นายมวิทยาคารเรายิ่งใหญ่ เหนือสิ่งใดคือผลงานเรื่องลือนาม แหล่งคนดีมีคนเก่งคู่เขตคาม ระบือนามเป็นเมืองปราดอำนาจเจริญ เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม เป็นผู้นำสังคมพัฒนา คบเพลิงบนฐานดอกบัวเชิดชูตรา ทองธาราคู่อาณาอ้างยอดห้วยคาม นายมวิทยาคารเรายิ่งใหญ่ เหนือสิ่งใดคือผลงานเรื่องลือนาม แหล่งคนดีมีคนเก่งคู่เขตคาม ระบือนามเป็นเมืองปราดอำนาจเจริญ นายมวิทยาคารงามสง่า แหล่งศึกษาวิทยามหาศาล สถาบันเด่น ร่มเย็นตระการ ปณิธานอุดมการณ์เรามั่นคง ม่วงขาวเพลิดพราวเรื่องรองผ่อง ดังโซ่ทองคล้องใจยังยืนยง เกียรติศักดิ์ศรีน้องพี่ทรนง เทิดดำรงชาติศาสตร์กษัตรา เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม เป็นผู้นำสังคมพัฒนา คบเพลิงบนฐานดอกบัวเชิดชูตรา ทองธาราคู่อาณาอ้างยอดห้วยคาม นายมวิทยาคารเรา ยิ่งใหญ่ เหนือสิ่งใด